วันนี้ได้แกงหน่อไม้ค่ะทุกคน ใส่ชะอมด้วยนะ
ใส่ฟักทองแล้วก็เห็ดฟางด้วยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ หลายๆ อย่างวัตถุดิบของเราก็สะสมมาเรื่อยๆ นะคะ ได้มาจากตลาดคุณยิ้มส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ได้มาจากตลาดอโศกค่ะ เครื่องแกงก็จะมีพริก ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงนะคะ โขลกหยาบๆ รวมกันค่ะ ทำแล้วทำอีกหลายรอบแล้วนะคะ เมนูนี้ น้ำย่านางไม่ค่อยจะข้นเลยค่ะ ฟักทองชิ้นนี้แนนจะใส่ให้หมดเลยค่ะ เสียดาย วันนี้จะแกงรสชาติไม่เข้มข้นมากนะคะ เพราะว่าแนนจะทานเปล่าๆ ค่ะ ได้ฟักทองชิ้นเป้งๆ ก็อยู่ท้องแล้วค่ะทุกคน ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อเลยนะคะ หน่อไม้ต้ม ฟักทอง แล้วก็มีน้ำย่านางอยู่แล้วค่ะ เห็ดฟางได้จากตลาดอโศกเมื่อวานค่ะ ได้มาแนนก็เอาไว้ข้างนอกค่ะทุกคน เอากระดาษทิชชู่ห่อไว้นิดนึง น้ำเดือด ฟักทองเราสุกแล้ว ใกล้จะนิ่มแล้วค่ะ เราก็เติมเห็ดแล้วก็บวบลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าเจ๊ชูค่ะ แนนจะใส่น้ำปลาร้าอยู่หลังท้ายนะคะ เพราะว่าถ้าใส่ก่อนมันก็จะต้มนาน ห้องก็จะมีกลิ่นเนาะ วันนี้แนนใส่ข้าวเบือเยอะเลยค่ะ แช่ไว้เยอะเสียดายเนาะ จะแบ่งทิ้งก็กระไรอยู่ น้ำก็เลยออกมาข้นแบบข้นมากๆ ผักเพิ่มความหอมของเราวันนี้แนนใส่เป็นชะอมนะคะ ปกติจะใส่ผักกะแยงค่ะ วันนี้อยากเปลี่ยนรสชาติซะหน่อย ถึงขั้นตอนนี้ก็หอมตลบอบอวนเลยนะคะ สำหรับใครไม่ชอบใบชะอมก็จะบอกว่าเหม็นเนาะ แนนเนี่ยคือโปรดปรานเลยค่ะ กรุงเทพเช้านี้เมื่อเช้าเดินไปออกกำลังกาย อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะทุกคน หน้าหนาวกำลังมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็ลอยกระทงแล้ว ช่วงนี้ที่ต่างจังหวัดข้าวก็คงจะมานแล้วเนาะ หรือว่าบางสายพันธุ์ก็น่าจะออกรวงแล้วค่ะทุกคน หน้านี้ถ้าเดินตามทุ่งนาก็จะกลิ่นหอมๆ ค่ะ ลมเย็นๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคน